สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่226นะครับ226นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับรายการละ200นะครับ นี่นะครับรายการละ200นะครับ200 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ นี่ครับองค์แรกครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่านะครับ ด้านหลังมีตัวหนังสือนะครับ รอสอ80อะไรนะครับมี คล้ายๆพศ24อะไรนะครับ2405นะครับ หมายเลข1นะครับสมเด็จ หลังตัวหนังสือนะครับ หมายเลข2เป็นสมเด็จเข่าตุ่มนะครับ เก่านะครับเนื้อหาออก จะ มันๆนะครับเนี่ย แล้วก็มีมวลสารเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆนะครับ หมายเลข3เป็นพระปิดตาเก่านะครับเนื้อผงนะครับ ปิดตาเก่าเนื้อผงครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับเป็น ปิดตาเนื้อผงเหมือนกันครับหลังแบบนะครับ คุกหลักครับหลักล่อนๆนะครับ หมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับแล้วก็ปิดทองนะครับ หมายเลข6นะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมปี36นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นพระปิดตาปางซ่อนหานะครับ ปิดตาซ่อนหานะครับ เป็นพระพุทธนะครับข้างบนเป็นพระ ปางซ่อนหานะครับวัดอนงนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ พระพุทธเนื้อเมฆพัดวัดอนงครับ เก่านะครับ หมายเลข8นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเปิดโลกนะครับ หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับหมายเลข9นะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ หมายเลข10ก็เป็นหลวงปู่ดูนะครับ เป็นหลวงปู่ดูนะครับ เป็นพิมพ์ เดียวกับหลังยันดวงนะครับนี่ครับเป็นพระผงนะครับ พิมพ์เดียวกับหลังยันดวงนะครับ11นะครับเป็นกรมหลวงชุมพรปี2500นะครับ12นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณครับ สวยคมนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยครับ13นะครับเป็น เหรียญหล่อระฆังหลังคอนะครับนี่ครับโลหะเก่านะครับ เหรียญหล่อระฆังหลังคอนะครับมีรอยมีตะไบนะครับโลหะเก่านะครับ อมเขียวอมเหลืองเลยนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อต่วนวัดละหารครับจังหวัดนนทบุรีนะครับหลัง มียันนะครับนะครับ มีตะไบนะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อต่วนวัดละหารนะครับ15นะครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับ16นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะหมายเลข16นะครับ ปี2509นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ2509เนื้ออัลปาก้านะครับ17เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ หลังมีรอยนิ้วมือนะครับหมายเลข18นะครับ19นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ20นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับ เลี่ยมเก่านะครับ วัดช่างให้นะมีตัวหนังสือนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ22นะครับเป็นหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับ23นะครับเป็นแพะนะครับแพะเขาแกะนะครับ แพะเขาแกะมีจานนะครับ 24นะเป็นขุนแผนนะครับ แผนบ้านกลางนะครับ 25นะครับหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณปี12นะครับหู แหว่งนะครับ ออกวัดแจ้งนอกนะครับ26นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ แพร2,000นะครับฝังตะกรุดนะครับ คมนะครับลึกนะครับ27นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ28นะครับเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ29นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับก้นจานนะครับ30นะครับเป็นพระพุทธกวักนะครับพุทธกวักนะครับหลวงพ่อเตนะครับ หลวงพ่อเตวัดสามงามนะครับ พุทธกวักหลวงพ่อเตนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปเท่านี้กันครับสวัสดีครับ